งานนี้ใครสักคนต้องออกมาเคลียร์แล้ว เพราะว่ามันมี account หนึ่งใน TikTok เขาออกมาแฉนะ ว่าพรกับเอกเนี่ย แอบไป Return of the Jedi กันนะ พรกับเอกคืออะไรคือภาพที่หลุดออกมาในรถไง ในรถกระบะตู้สูงไง ถามว่าเป็นชนเผ่าอินคาหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่เขาบอกว่าภาพในรถเนี่ยคือแบบว่าสุดๆไปเลย เกียร์ไงคล่อมเกียร์เข้ามาแล้วก็ข้ามไป kiss เอยอะไรเอยนอนซุกกิ้งซุกอะไรตามฐานะนั้นนะแต่ว่าอันนี้คือเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าจากเผาผัวมันยังไม่ถึงเดือนนะ เอาแล้วเหรอ มันมวยคู่เอกไงเธอ กีกับรวยมันมวยคู่เอกอ่ะงานนี้ก็ต้องรอนะใครสักคนต้องออกมาชี้แจงนะว่ามันจริงหรือเปล่าหรือจะเหล้าเก่าในขวดใหม่เขย่าไปมิกเซอร์เติมหรือยังไง